นี่ผมจะมาสอนโหลดเกม Lego Jurassic World นะครับ ก่อนอื่นคุณต้องมี 4399 นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ครับ แล้วก็กดเข้าไป นะครับผม แล้วก็ให้คุณเลื่อนมาตรงนี้นะครับ นี่ ที่มันอยู่ตรงนี้ให้คุณเลื่อนมาตรงนี้ ตรงนี้ พูดผิดครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลย เลื่อนมาเรื่อยๆครับ เลื่อนมาครับ เลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับ เลื่อน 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 Lego Jurassic World มันจะฟรีทุกเกมเลยนะครับใน 4399 ไหนว่า อ๋อ กระตุกครับ นี่ครับ Lego Jurassic World ก็แป๊บ แป๊บ มันกระตุก นี่ครับ ที่ใช้โหลด ใช้โหลดก็ 1,008.73 เมกครับ 1,008.73 1 จิก น่าจะ 1 จิก แต่เครื่องผมมันหลอนน่ะ โหลดไม่ได้อะ ไม่รู้เป็นไง พื้นที่ก็เยอะอยู่แต่มันโหลดไม่ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ สำหรับพาร์ทนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย